สวัสดีครับ ผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมวันนี้หมอเอมาถึงก็มากราบเท้าผมก่อนเลยนะก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ มาดูซิดวงชะตาเป็นยังไงชีวิตนะ ชีวิตต้องบอกว่าต่อสู้แล้วก็หมอเอก็ได้เหรียญเนี่ยเหรียญต้องบอกว่าเหลือเหรียญสุดท้ายแล้วนะ
ครับ
ก็ให้ไปแล้วผมก็เหลือเหรียญเดียวแล้วนะครับ ผมจากคุณอภิชาติชโยภาสมาให้นะครับพระนะครับบรมครูนะพ่อแก่นี่แหละนะครับ แล้วก็ข้างหน้านะครับ นี่คือพ่อแก่และข้างหลังนี่ก็นะครับเป็นในรูปขององค์พระพิฆเนศนะข้างหน้าข้างหลังมันก็เรียกว่าข้างหน้าทั้งสองนะครับ เด็ดเด็ดทั้งสองหน้าเลยในองค์พระบรมครูนะพ่อแก่แล้วนี่ก็นะครับ เหรียญนะองค์พระพิฆเนศนะนี่มาดูนะวันนี้นะครับว่าชะตาชีวิตหมอเอจะเป็นยังไงนับจากวันนี้ไปเลยนะ อนาคตนะ
ครับผม
ให้ได้ไพ่ที่ดีที่สุดตอนนี้มันเป็นธรรมชาตินะของสังคมประเทศเราเนี่ยเรียกว่าต้องดิ้นรนแต่มันไม่ใช่ประเทศเดียวมันทั้งโลก
<laughs> สาธุอาจารย์ ครับ
ทั้งโลกเลยเนี่ยแหละนะครับ มันก็คือคนที่อยู่ในยุคปัจจุบันก็ต้องอยู่ให้ได้ต้องมีฝีมือต้องมีความเก่ง แล้วก็ได้ความรู้ไปก็ไปทำอาชีพ มีความรู้อย่างแท้จริงเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีอ่ะมือซ้ายวางบนไพ่ตั้งจิตอธิษฐานนะ ตั้งจิตอธิษฐาน เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วตัดไพ่หนึ่งกอง เมื่ออธิษฐานเสร็จ แล้วก็รวมไพ่ ก็เริ่มเห็นไพ่ก็เริ่มรู้แล้วว่ามันเป็นเรื่องอะไรยังไงนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ชำนาญแล้วจากมีความรู้เรียกว่าเห็นไลฟ์สดแล้วก็เรียกว่ายิ่งไลฟ์ยิ่งชำนาญอ่ะ10 ใบ ซ้ายขวาได้เลยนะ10
สาธุครับอาจารย์
ใบ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ 10
ต้องได้ไพ่เหรียญนะ
ครับผม
รู้แล้วนะ ถ้า The Sun The Star พวกไพ่ชื่อเสียงมันก็ให้โชคให้ลาภให้ความสำเร็จให้สิ่งต่างที่ดีได้ แต่เราก็ต้องดูเหรียญนะไปดูนะไพ่ใบแรกสูตรมันก็ฟ้องแล้ว ถ้ามันเป็นไพ่ใบแรกเหรียญแสดงว่าดีมาก เหรียญไม้เท้า ถ้วย ดาบนะมันจะเป็นเงี้ยสูตรของอาชีพนะดูนะใบแรกของเราเป็นอะไรเป็น The Fool The Fool นี่ก็เป็นไพ่ดีนะมันให้ในเรื่องชื่อเสียงนะพระอาทิตย์เห็นไหมพระอาทิตย์
โอ้เดอะฟู จัด แจ่มไปแล้วเดี๋ยวฟูมา
พระอาทิตย์เนี่ยไม่ธรรมดาละ The Fool นี่คือ no fear นิสัยมันจะต้อง entertain ความสนุก อันนี้มันใช้ได้อยู่แล้วใบที่ 2 เป็นไพ่เจ้าชายดาบ เจ้าชายดาบมันก็เป็นไพ่การทำอะไรที่แบบอาจจะมีเรื่องความกังวลนะเรื่องลูกเรื่องอะไรเงี้ยมันก็บริวารเงี้ยแต่เรามี The Fool เราก็ต้องคิดแปลกนะครับ ใบที่ 3 ได้ไพ่ The Moon นะกังวล นะพระอาทิตย์พระจันทร์มันก็กังวลนะครับหยินกับหยางขาวและดำร้อนและกับเย็นใบที่4นะครับรู้จักค่าของเงินสี่เหรียญทั้งเหยียบทั้งกอดทั้งเทิดทูนมันก็คือตัวแทนรู้จักค่าของการเงินมากขึ้นตอนนี้คนไทยเนี่ยรู้จักค่าของการเงินมากทุกชนชั้นทุกคนนะครับใบที่5นะครับ2ถ้วย2ถ้วยก็เหมือนแฟนคลับนะครับคนรักเราชอบเรานะครับเขาก็มานะครับครอบครัวชีวิตลูกสิ่งต่างๆใบที่6นะครับได้ไพ่ Emperor จักรพรรดินี้เข้มแข็งจักรพรรดิที่เข้มแข็งดีมากยิ่งนานวันยิ่งเราทำงานอะไรนานวันมันก็ยิ่งเจ๋งนะไพ่ชุดใหญ่3ใบละนะดูนะใบที่7ได้ไพ่
โอเค
อัศวินดาบสิ่งแก้ไขคือสู้ สู้เพียรพยายามมุ่งมั่นใบที่8นะครับได้ไพ่ 1เหรียญนะดวงเฮงไม่จำกัดวงเงินนะ
โอ้ สาธุ สาธุ
นี่ก็คือดวงเฮงมีโชคมีลาภนะต้อง
เดือน เดือนเมษา
เดือนเมษานะใบที่9นะครับได้ไพ่1ไม้เท้างานโดดเด่นแจมตลาดก็ได้1ไม้เท้าเนี่ยยังไงมันก็เป็นไพ่โดดเด่นนะThe
สาธุ โอ้ อาจารย์
Fool The Sun The Sun เนี่ยพูด The Fool The Fool เนี่ยมัน
ดวงดังกวักแล้วอาจารย์
กับพวก1 เหรียญมันก็ดวงใช้ได้ใบสุดท้ายได้ไพ่นะ Hierophant นะไพ่ใหญ่ครบ4ใบเป็นหมอดู
โอ้ อาจารย์มาโปรดผมเลยใบนี้
เห็นไหมเป็นหมอดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่ดวงแข็ง
อาจารย์ ใช่เลย
เราเป็นไพ่ดีเอาตัวรอดได้หมดคือชีวิตหมอดูเนี่ยจำไว้นะ
น้ำตาไหลเลยอาจารย์
ชีวิตหมอดูเนี่ยต้อง ลาเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราก็โชคดีแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับเราเราเป็นอวยพรคนชมคนทำสิ่งต่างก็เนี่ยชะตาชีวิตมันก็เป็นเงี้ยเอาตัวรอดได้ไม่มีปัญหานะ The Fool มันก็เป็นตัวแทนพระอาทิตย์อยู่แล้วมีชื่อเสียงแจมตลาดก็ได้หนึ่งไม้เท้าก็ติดอันดับหนึ่งเหรียญก็เฮงนะหาเงินได้เห็นไหม
ผมนึกถึงอาจารย์เลยเห็นไพ่ใบนี้ผมมาผมถูกวันจริงอาจารย์ผมขอบคุณอาจารย์ครับ
ใช่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้สุด นี่แหละคืออาจารย์มาโปรดผมแล้วผมรู้เลยว่าไพ่ใบนี้ขึ้นผมรู้เลยว่าเป็นอาจารย์
นั่นแหละ เนี่ยใบเนี้ย ต่อไปเราก็เป็นครูบาอาจารย์คนมีความรู้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็ถ่ายทอดกันไปความรู้มันเป็นสิ่งธรรมชาติของการทำมาหากินสิ่งต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างนะเราเป็นพ่อคนเราเป็นสิ่งต่างเราดิ้นรนมนุษย์เนี่ยแล้วเราแบ่งเรารู้จักเรามีวิชาความรู้ตรงเนี้ยมันไปช่วยเหลือวาจาศักดิ์สิทธิ์ปากเป็นเอกพูดแล้วได้ตังค์พูดแล้วเป็นจริงพูดแล้วตรงนะเรามีพระสังฆราชเห็นไหมไพ่มันจะขึ้นมาแม่นไพ่ยังไงก็ขึ้นมาความเป็นจริงเรามีวิชาเราก็หากินกันไปนะครับเราก็สร้างความเจริญรุ่งเรืองเราก็สร้างความเฮงเนี่ยพฤศจิกาธันวาอยู่ในพระสังฆราชแต่ไม่ต้องไปกังวลเจ้าชายดาบเดอะมูนเนี่ยอาจารย์ผ่านรสชาติชีวิตอย่างเงี้ยมาผ่านมาหมดนะเมื่อก่อนตอนเป็นหมอดูตอน
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ
2541 ที่มันต้องเริ่มเก็บค่าครูอ่ะมันต้องเริ่มเราก็สับสนเพราะเราถนัดการเป็นหมอดูแบบสนุกดูฟรีดูอะไรก็อยากรู้อยากเห็นพอเศรษฐกิจมันพังฟองสบู่แตกตอนยุค 2541 ลูกก็เกิดเหมือนเราอ่ะเหมือนทุกอย่างผ่านมาเพียงแต่มันดำเนินชีวิตมาแต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็ใกล้เคียงย้อนยุคไปมันก็กลับไปเหมือนเดิมอีกครั้งอ่ะคนชีวิตเราอ่ะผ่านรสชาติตัวนั้นมาแล้วเรารู้สึกเรารู้จักเพราะฉะนั้นเราก็เล่าสู่กันฟังอ่ะเข้มแข็งไว้มีความสุขอาหารของกินอย่าไปกังวลอย่าไปว้าวุ่นเราต้องหนักแน่นเพราะเราเป็นจุดยืนเป็นคนอื่นที่เขาแบบเฮ้ยสับสนเขามุ่งวิ่งมาหาเราเราก็ต้องเข้มแข็งซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่เราจะต้องเรียนรู้เพราะว่าอาจารย์ก็อ่อนแอมาก่อนอ่อนแอมาก่อนกลัวมาก่อนฟุ้งซ่านตกงานอ่ะคิดดู
ครับ
2541 น่ะลูกก็เกิดวันเดียวก็ตกงานน่ะชีวิตจะเป็นไงอ่ะแล้วเศรษฐกิจพังตกงานถ้ามันเป็นยุคธรรมดาก็ไม่เป็นไรมันหางานใหม่ได้อะไรต่างๆแต่นี่มันตกกันทั้งประเทศทั้งโลกใน ฟองสู่แตกเนี่ยมันก็จะมีประเทศที่รวยหรืออะไรแหละแต่ประเทศเราเป็นประเทศด้อยพอด้อยประเทศมหาอำนาจเขากดเขาแก่งเขาเก่งเราเป็นประเทศด้อยเงินดอลลาร์ยูโรเงินอะไรลอยบาทลอยตัวเงินบาทลอยตัวทุกอย่างมันเท่าตัวหมดเลยจาก25บาทกลายเป็น50นะเพราะฉะนั้นยุคนั้นคนที่เขาไปกู้เงินนอกมาเขาก็ดิ่งกันหมดเลยเขาก็เครียดกันหมดเลยบางคนอ่อนแอเพราะอะไรยืมมา25ล้านแต่เงินมันลอยตัวเป็น50ล้านยืมเข้ามา25ล้านต้องไปใช้50ล้านเนี่ยมันก็เครียดกันแต่คนที่ไปกู้ข้างหลังมันก็รวยสิเพราะว่าโอ้โหมันก็เลยที่เขาบอกล้มมุมฟูแต่เดี๋ยวนี้เราตัวเล็กตัวน้อยอ่ะเราก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรต่างๆเราก็ดิ้นรนเราก็ไม่รู้ว่าเราต้องมาเป็นหมอดูเราก็ต้องดิ้นรนเพื่อปากเพื่อท้องเราก็ต้องทำแต่นี้เรามีวิชาเราก็มีคนเขาเครียดกันก็เหมือนอย่างเงี้ยคนก็เครียดกันก็เยอะเราก็ต้องมีจุดยืนสนุกเฮฮาเราอาจจะสับสนหน่อยแต่เดี๋ยวสักพักก็ชินเข้าใจชีวิตก็ control ก็บอกแล้วว่ามีความสุขสนุกทุกข์เครียดครั้งใดก็ไป relax ไป relax ก็คืออาหารของกินมองหน้าลูกมองหน้าครอบครัวจิตใจมันก็จะเริ่มมีความสุขเอา moment ความรักถ้าเกิดเราเป็น moment ว่าเฮ้ยข้างหน้าจะเป็นยังไงอะไรเป็นไงมันทุกข์เพราะมันมองไม่เห็นแต่ให้วันนี้มีความสุขก่อนคนที่มีความสุขมันจะกล้ากินพอกินเสร็จมันจะแข็งแรงแข็งแรงมันก็จะหาเงินได้คนที่แบบไม่กล้ากินมันจะป่วยกลัวไปหมดฟุ้งซ่านไปหมดมันจะความจินตนาการของตัวเองมันจะหลอกหลอนตัวเองก็เรียกฟุ้งซ่านจิตตกซึมเศร้าเนี่ยเรามีเจ้าชายดาบเดบุญมันก็มี
ใช่อาจารย์มันกังวล
ความรู้สึกอยู่
กังวลสิ่งที่ยังมาไม่ถึงอาจารย์
เนี่ยเห็นไหม ไพ่มันก็จะขึ้นมา
ขึ้นมาตรงเป๊ะเลย
แต่จำไว้ ต้อง control ตัวเองให้สนุก control ให้ตัวเองมีความสุขต้องคิดบวกอ่ะอย่าไปคิดทุกข์คิดทุกข์ไม่ได้เลยคิดทุกข์แล้วมันจะทำให้เราจิตตก
น้ำตาไหลเลยอาจารย์เนี่ยไพ่ใบนี้ผมรู้เลยว่าคืออาจารย์เลยอะ
มันเป็น มันคือชีวิตจริงไงมันต้องน้ำตาไหลเพราะว่ามันคือชีวิตจริงมันเป็นเราการดูหมอเนี่ยมันคือแปลความหมายว่าเหมือนมีคนเข้าใจเราจำไว้เลยนะเวลาเราหนักเรากังวลน่ะแล้วคนมาพูดใน
รู้เลย
moment ที่เรามีความรู้สึกที่เราเป็นที่เราใช่เนี่ยเราจะรู้สึกอบอุ่นเพราะอบอุ่นนี่แหละมันคือสุขนะเรามีพระสังฆราช The Emperor ก็ค่อยๆสร้างชื่อเสียงไปเนี่ยมันก็ขึ้น The Fool เนี่ยก็แก๊กก็แก๊กไปไม่ต้องไปตั้งเป้าว่ามันจะต้องได้สูงได้มากมันจะเครียดไอการตั้งเป้ามันจะเครียดแต่เฮ้ยมีข้าวกินแล้วเฮ้ยรอดแล้วเฮ้ยวันนี้มีแล้วข้าวกินลูกนี่แหละเอาไอ้ moment ที่มีความสุขตรงเนี้ย เข้มแข็งใจมันจะรู้สึกแกร่งใจมันจะรู้สึกสบาย นะชั่วโมงนั้นผ่านมาเหมือนกันไม่ใช่แล้วก็ยุคนี้อีกอาจารย์ก็ยังต้องผ่านอีกนะยุคนี้เหมือนกันนะไม่ใช่แปลความหมายว่าเฮ้ยอาจารย์มงคลเนี่ยมันก็ต้องเข้มแข็งถึงจะสุขถึงอะไรมันก็ต้องเข้มแข็งก็แล้วนะเหมือนกันแหละไปพักผ่อนไปรีแลกซ์พักผ่อนตามอะไรงานวัดสวนสาธารณะถ้าเรามีเงินหน่อยเราก็ไปไกลหน่อยกินเดี๋ยวเงินมันก็หาได้เนี่ยเราก็หาได้หนึ่งเหรียญไม่จำกัดวงเงินรู้จักค่าของเงินเจ้าชายดาบเดอะมูนก็ลูกก็อาจจะต้องเรียกว่า มันจะมีการเจ็บป่วยหน่อยแต่รู้สึกเนี่ยเราน่าจะมีมันมีโอกาสมีลูกอีกคนหนึ่งได้นะเนี่ยสองถ้วยเนี่ยนะครับ
แฟนผมตัดมดลูกทิ้ง
ตัดอ๋อตัดลูกทิ้งแล้วเหรอมันจะมีใครมาอยู่ด้วยสิมันมีอะไรไหมหลานเหลินอะไรไหม
ตัดมดลูกทิ้งแล้วครับ ไม่มีครับ
ไม่มีนะเดี๋ยวมันมีสองถ้วยอยู่ตำแหน่ง
น่าจะเป็นฝั่งทางแฟนเพราะว่าแฟนมีลูกติดตอนนี้ก็อยู่กันอยู่
เออ อ๋อ อ๋อเขามีลูกกันอยู่แล้วใช่ไหมมันมีไพ่เด็กสองคนนะชายคนหญิงคนป่ะเออเนี่ยชายคนหญิงคนก็เลยเอ๊ะ
ใช่ นั่นแหละ ใช่ใช่ใช่ ใช่นั่นแหละ <laughs> ตอนนี้ก็ชายคนแบบหญิงคนครับที่อยู่เพราะว่าไอ้ตัวเล็กก็คนหนึ่ง
อ๋อ
<laughs> ไอ้ตัวเล็กเนี่ยตัวนี้
อ๋ออ๋อเดี๋ยวโอเคเพราะว่าไพ่เด็กขึ้นมาสองไงอาจารย์ก็เลยเอ๊ะมี
ช่วงนี้ก็ดื้อ ตอนนี้ก็ป่วยเป็นไข้หวัดอยู่แต่ดีขึ้นแล้วครับ
เดี๋ยวเขาก็ดีไม่เป็นไรหรอกเขาก็เลี้ยงก็กตัญญูเขาก็ใส่พระสังฆราช Emperor เข้มแข็งหน่อยเราก็ไม่ต้องไปเนี่ยสิ่งแก้ไขคือ Emperor อ่ะพนมมือเดี๋ยวอาจารย์จะท่องคาถาให้นะให้ฉมังเลยให้มีสิ่งที่ดีๆเลยอ่ะนะตั้งจิตนะมาเที่ยวคาถาที่ดีๆกลับไปอ่ะนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินียะเอ็นดูสัมปสิทธิยังมะมะคัตเตสิคัตเตสิกิงกรณาคัตเตสิอาหังปิตังชนมิชนมินะเมตตาเป็นคาถาให้คนรักคนเมตตาตัวเราตัวเรารักและเมตตาผู้อื่นการเงินการงานต่อไปนี้ประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองจะเป็นนักพยากรณ์ก็เป็นนักพยากรณ์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมีช่วยเหลือเกื้อกูลเขาได้ประสบความสำเร็จพาเขาร่ำรวยพาตัวเองร่ำรวยมีความสุขเจริญรุ่งเรืองมีโชคมีลาภมีชื่อเสียงโด่งดังทั้งคนดูและก็คนที่มาดูคาเตสิคาเตสิกิงกรณาคาเตสิอาหังปิตังชนมิชนมิเป็นคาถาแคล้วคลาดพยานอันตรายใดๆสิ้นปืนผ่านหน้าไม้หอกของมีคมสาบตัวอาวุธทุกชนิดอสรพิษสิ่งต่างไม่สามารถทำร้ายกายกล้ามตัวเราได้วิบากกรรมความทุกข์ความทรมานมีมาตั้งแต่ชาติปางไหนหรือว่าชาตินี้ก็ขอให้หมดจบสิ้นกันไปหรือว่าตัวเราจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ใดที่มีวิบากกรรมมีความทุกข์มีความทรมานจะไม่เป็นอันตรายแม้แต่ปลายผิวขนและตัวเรายังช่วยเหลือให้เขาหมดวิบากกรรมหมดความทุกข์หมดความทรมานให้มีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งตัวเราและตัวเขาครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครูบาอาจารย์ของตัวเราและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจะปกปักรักษาตัวเราไปตลอดกาลนานเธอสาธุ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 นะ ให้มีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะนี่เหรียญพระบรมครูนะพ่อแก่แล้วก็นะครับตาองค์พระพิฆเนศนะนั่นแหละเอาไป เป็นสิ่งที่ดีนะเก็บไว้เก็บไว้นะเก็บไว้ให้มีแต่สิ่งที่ดีมีความสุขความเจริญอ่ะเอาเหรียญนั้นมาเอาเหรียญนี้ไปเหรียญนี้อาจารย์ปลูกเสกกับมือเลยนะจะได้เป็นสิ่งที่ดีนะตั้งจิตอธิษฐานอันนั้นเดี๋ยวอาจารย์ปลูกเสกใหม่อันนั้นได้แต่เหรียญอันนี้ให้ดีให้มีสิ่งที่ดีเจริญรุ่งเรือง นะ
เอาตรงนี้แล้วกัน
จะได้นำทรัพย์ อยู่ไหน
เดี๋ยวเต็มไปหมดเลยมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในกระเป๋าผมเนี่ยดูสิ
นั่นแหละ
เต็มไปหมดเลย
นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่เอาไป
ไปที่ไหนก็มีแต่คนให้
นี่แหละนี่แหละอันนี้แหละ หายากที่สุดแล้วไม่มีแล้วอ่ะนี่เหรียญนี้ไปอยู่กับท้องกับมือเลยติดกับมืออาจารย์มงคลรอดทิ้งธรรมเลยให้เจริญรุ่งเรืองเลย
ขอบคุณครับ สาธุสาธุครับ
ในปีสิ่งที่ดีช่วยเหลือผู้คนได้สำคัญสำคัญ มีความสุขความเจริญ แล้วคาด
ขอบคุณครับอาจารย์พ่อ ผมเห็นไพ่ใบนี้ผมนึกเห็นอาจารย์พ่อเลยเพราะผมมาถูกวันแหละวันนี้
นั่นแหละเอาตัวรอดได้ เอาตัวรอดได้มีสิ่งที่ดียิ้มหน่อยหนึ่งสองสาม ภาพไว้ให้
ขอบคุณครับอาจารย์พ่อ
นะ โอเคขอบคุณมากเนาะลาดูทูบด้วยกันเดี๋ยวลงให้ดูนะครับหมอเอ๋งูงูปะปะอ่ะเอ้ยเบอร์โทรเบอร์อะไรหมอเอ๋ติดต่อไงเผื่อจะได้เป็นช่วยลูกศิษย์ลูกหาเบอร์โทรอยู่ตรงไหนบอกเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม เบอร์โทร 0889741528 ครับ Facebook Page ก็เอ๋จักรพงษ์ทรัพย์มงคลนะครับนามสกุลทรัพย์มงคลเป็นนามสกุลของอาจารย์พ่อก็พี่ออนเป็นคนแบบตั้งให้นะครับนะก็เป็นนามสกุลนี้ก็จะไม่ทำให้อาจารย์พ่อต้องขายหน้าไม่ทำให้อาจารย์พ่อต้องเสื่อมเสียแบบชื่อเสียงเพราะนามสกุลนี้ค้ำคอผมอยู่ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
อืม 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 ดีสุดนะบ้านอยู่ตรงไหน
ขอบคุณครับ บ้านอยู่ ฝั่งทางพระประแดงครับตอนนี้ย้ายมาอยู่แถววัดใหญ่คลองแบบคลองปรากฏครับตรงนั้น
นี่ หมอเอ๋เนี่ยแหละจะเล่าให้ฟัง ส่งไพ่ที่ดู
นักการเมือง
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 คุณเอ๋ชนสวัสดิ์นะเขามาหาเสียงที่บ้านใช่ไหม
เอ๋ชนสวัสดิ์ มาหาเสียง ใช่ครับ
แล้วหมอเอ๋กำลังไลฟ์สดอยู่
ใช่ครับ
ส่งมานะเดอะเดทเป็นใบแรกเลยอาจารย์มงคลก็ พากันประมาทหมดเลยตกใจแล้วคุณหมอเอ๋นะครับก็ไลฟ์สดแล้วก็ได้อะไรนะค่าครูมาเป็นมาม่า
เป็นข้าวกับมาม่าปลาป๋อง
นะคุณหมอเอ๋ คุณหมอเอ๋เจอเอ๋ชนสวัสดิ์คุณเอ๋ชนสวัสดิ์มาหาเสียงแล้วก็ให้คุณหมอเอ๋เนี่ยนะครับดูให้ก็ได้ไพ่
ใช่ครับ
The Death ได้ไพ่ Devil ได้ไพ่เจ็ดดาบแล้วก็ได้ไพ่รุนแรงอะไรต่างๆหลายอาจารย์มงคลก็พากันประมาทไปเลยเพราะว่าเขาเป็นนักการเมืองไง
เจ็ดดาว
The Death พอผ่านไป1 เดือนคุณ
เสียครับ
เอ๋ชนสวัสดิ์เสียชีวิตเนี่ยแหละตอนนั้นอาจารย์ก็แชร์นะนักการเมืองคนหนึ่งหมอเอ๋นะครับ
เสียชีวิต
ดูให้นะเราก็ชี้ว่าคนเป็นนักการเมืองเนี่ยเขาต้องต่อสู้เขาต้องมีเสือสิงห์กระทิงแรดหรืออะไรต่างๆเข้ามาเจอทั้งคนดีคนไม่ดีเขาก็ต้องเข้มแข็งนะประมาททั้งคู่เลย The Death คือประมาทคือไพ่จริงๆเนี่ย The Death มันก็ตรงดวงนะว่าคุณเอ๋ชนสวัสดิ์นะท่านสสผู้ล่วงลับไปแล้วเนาะเราก็ต้องขออนุญาตท่านนะครับว่าเราขอเอามาพูดกันนะอาจารย์มงคลรอดทิ้งธรรมเนี่ยก็คือคนที่มีวิชาความรู้ก็สอนลูกศิษย์เหมอ
อืม ครับ
The Death มันแปลความหมายอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้พอเขาส่งมาเราก็ด้วยความรู้สึกคือแบบเขาเป็นนักการเมืองชั้นผู้ใหญ่เนาะเราก็มีความรู้สึกกังวลระมัดระวังคำพูดจะสอนจะอะไรแล้วแต่ก็อธิบายไปแต่จริงๆอ่ะความหมายมันรู้กันอยู่แต่ด้วยบางสิ่งบางอย่างมันก็จะต้องว่ากันไปสิ่งต่างๆปรากฏว่า1เดือนเสียชีวิตจริงๆเนี่ยแหละคุณหมอเอ๋เนี่ยนะใครอยากจะรู้จักอยากจะโทรไปก็อยู่แถวพระประแดงเนาะแถวสมุทรพระสมุทรเจดีย์นะตอนนี้กำลังมีงานพระสมุทรเจดีย์เลยแล้ว
ครับ ครับ ใช่ครับแถวพระสมุทรเจดีย์ใช่ครับ
ก็ไปเนาะอยู่ตรงไหนบอกละเอียดหน่อยเผื่อเขาจะอะไรเบอร์โทรมีอยู่แล้วแหละ
เออ มีครับอยู่แถววัดใหญ่คลองปรากฏนะครับไปแวะไหว้สักการะหลวงพ่อโตได้เมื่อก่อนผมอยู่แถววัดสาขาตอนนี้ผมย้ายออกมาอยู่แถววัดใหญ่ครับ
อ่ะ อ๋อ ที่อยู่ใหม่รีบบอกเลย
ใช่ครับ
ที่บอกเลยจะได้จะได้ไม่ต้องกังวลมันสร้างชื่อเสียงอ่ะ
ครับผม ครับผม บ้านเลขที่287/151ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งคอยผมเพิ่งไปอยู่ใหม่ผมจำไม่ได้
เพิ่งย้ายมาที่อยู่ใหม่ด้วยเอ้า
นะครับที่อยู่ใหม่
เราก็ต้องบอกกันให้ละเอียดมันจะได้นะครับมีแฟนคลับของอาจารย์มงคลรอดทิ้งธรรมแฟนคลับของคุณหมอเอชีวิตเนี่ยต่อไปเราก็ช่วยเหลือคนต่อไปเรื่อยๆหมุนเวียนเป็นวงเวียนวงกรรมกันมนุษย์อาจารย์มงคลก็เป็นมาพอมีความรู้ความชำนาญก็ถ่ายทอดไปให้มีความรู้อย่างแท้จริงไม่ต้องไปหลอกลวงไปโกหกใครเขา
<laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผม ที่อยู่ใหม่จำไม่ได้
มีความรู้อ่ะว่ากันไปเบอร์โทรจำได้ก็แล้วกันเนาะ
ครับผม
นะครับอยู่แถวตรงนั้นอ่ะจุดหลักอ่ะจุดหลักบอกสถานที่
จุดหลักก็แถวหมู่บ้านสยามนิเวศโครงการ2ครับตรงนั้นนะครับเป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับตรงนั้นก็มีเริ่มจะมีคนทยอยแบบมาดูบ้างแล้วมีคนแบบรู้จักแล้วแบบตอนนี้
นี่แหละปากต่อปากสำคัญปากต่อปากและที่สำคัญคนเป็นหมอดูเนี่ยมันต้องมีคนช่วยเหลือ
นะครับ <laughs> เริ่มแล้ว ครับ
เพราะว่าคนช่วยเหลือแฟนคลับหรือว่าแอดมินหรือว่า สิ่งต่างเนี่ยเรายิ่งมีคนที่ดีคนช่วยเหลือคนแชร์ชนเขาเรียกดวงนางกวักอ่ะเนี่ย The Fool 1 เหรียญเนี่ย
ครับผมเนี่ยเดี๋ยวฟูหนึ่งเหรียญ
The Sun 1เหรียญ The Star 1เหรียญ The Fool The 1เหรียญเนี่ยมันดวงนางกวักนั้นไปหยิบไปจับอะไรยิ่งเรามีพระสังฆราชเนี่ยมันยิ่งดีไปช่วยเหลือไปยังไงเฮงไปเฮงพาเขาเฮงพาอาจารย์มงคลรอดที่ทำเฮงเนาะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเนาะมีไว้แล้วรวยกรอบรูปมีไว้แล้วรวยแล้ว
ครับผม
ก็สิ่งต่างๆอ่ะเดี๋ยวเราได้น่าจะยัง
อะไรครับ
เจ้าแม่กวนอิมปางประทานพรยังเนาะเดี๋ยวเอาไปเจ้าแม่กวนอิมปางประทานพร
ยังไม่ได้
นะเอาไปแจกคนนู้นคนนี้ด้วยเอาไปเยอะๆไปแจก อันนี้ไป กังหัน แชร์กงหมิวเลยนะฮ่องกงอาจารย์มงคลนี่ไปปลุกเสกมาที่วัดแชร์กงหมิวเนาะนะครับนี่แล้วก็นี่เจ้าแม่กวนอิมปางประทานพรแล้วก็ข้างหลังก็เป็นยัน8ทิศนะเป็นยัน8ทิศเนี่ยตัวนี้นะไปที่กังหันนะที่วัดแชร์กงหมิวฮ่องกงเลยนะเอาไปให้ร่ำรวยให้มันมีแต่สิ่งที่ดีๆเฮงๆอาจารย์มงคลไปบูชามาถึงที่แล้วก็ไปปลุกเสกมาอ่ะรับไปแจกคนนู้นคนนี้ให้ลูกศิษย์ลูกหาให้เฮงๆให้มีแต่สิ่งที่ดีนะ
ครับผม ขอบคุณครับ ครับ ครับผม
ขอบคุณมากคร
ขอบัคุณครับสวัสดีครับ
บโอเค ร่ำรวยร่ำรวยครับทุกคน
ขอบคุณครับ